เพื่อนสนิทกันเนี่ยคงไม่รอดหรอกตำรวจไม่ได้หรอก
รวมชั้นเรียนเลยนะ
ขอบคุณนะท่านนะครับสุ่มแม่มในมหาลัย
ได้หมดเลย
นะ เนี่ยอย่างเงี้ยขยายผลอันนี้คณะอะไรลงมหาลัยเนี่ย สุ่มเพื่อนสนิท ไปหาอะไร
เก็บป้ายเก็บป้ายเก้าอี้เก้าอี้
ต้องไปดูกลุ่มเพื่อนสนิทอะไร เราก็ไม่อยากที่จะให้คนที่
ปริมาณเม็ดในแต่ละเม็ด
คนจ่ายอ่ะ
มีการยักยอกกันบางส่วน
ก่อนนี้เลยมาจากเขตนี้จะบอก
เพราะฉะนั้น
เอาเก็บป้ายก่อนเก็บป้ายเก็บโต๊ะก็ได้
มีแน่นอนนะขายเองไม่เสียมีแน่นอน
บางโรงเขาก็100%
แล้วเครือข่ายที่เสียไหม
เสพนะ
เป็นคนนี้คนเดียว
มาจากฝั่งลาว ครับฝั่งลาวเขมรรูปแบบ
โรงงานที่ไหน สุ่มแม่มในมหาลัย
ได้หมดเลย
นะ เนี่ยอย่างเงี้ยขยายผลอันนี้คณะอะไรลงมหาลัยเนี่ย สุ่มเพื่อนสนิท ไปหาอะไร
เจอฮะเจอต้องเจอทุกหลัง
เสพไม่เกิน3 วันเจอ
แต่ว่าถ้าเสียมผมว่ามันไม่น่าเกิน3 วัน
ครับต้องเสพ
ถ้าคนอยากมันเคยเสพมันต้องมาเสพ
จริงๆเราเป็นคน
เพื่อนเขา
ต้องไปดูกลุ่มเพื่อนสนิทอะไร แล้วเครือข่ายที่เสพไหม
เสพนะ
เป็นคนนี้คนเดียว
ลักษณะนี้